คันนำครับบ บพห บพหหกสิบแปดครับบชส สองแปดสามครับบชสหนึ่งสี่หกห้าบชสบชส ห้าศูนย์แปดครับ โอ้โหผู้โดยสารเยอะมากนะฮะโอ้โหสุดยอดครับบชสสองเก้าสามครับบชสสองห้าสามครับบชสสองห้าห้า โอ้โหผู้โดยสารเยอะมากนะฮะบชสหนึ่งแปดสามนะครับบชสสองหนึ่งเจ็ดนะฮะโอ้โหเยอะจริง ขายดีครับบชสสามหนึ่งหกครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่สี่หก สี่สี่หกจากชุมทางหาดใหญ่ปลายทางชุมพร หรือขบวนรถท้องถิ่นที่สี่สี่หก สี่สี่หกจากชุมทางหาดใหญ่ปลายทางชุมพรครับ The Robot Train number four four six from หาดใหญ่ to ชุมพร Passenger by East Train please clear platform number four ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสาร ขอไปครับท่านผู้โดยสารที่สถานีบ้านดินลาน บางกล่ำ เอ่อ โคกทรายควนเนียงบางบางกล่ำ เอ่อไม่แน่ใจสถานีอะไรต่อจากนี้นะฮะ ไล่เรียงลำดับต่อไปจะถึงปลายทาง เอ่อ โอ้โห ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยปลายทางปลายทางโดยสวัสดิภาพและก็เพื่อความปลอดภัยทุกๆท่านและทุกๆคนครับ เราไปดูหน้าหัวรถจักรของ หนึ่งเจ็ดหนึ่งกันหน่อยนะฮะ เมื่อสี่สี่หกออกไปนะครับลิ้วเก้าสี่เจ็ดถอยเข้ามานะฮะ โอ้โหย โอ้โหย ออกตามเวลานะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ผมทราบครับเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาที่สี่ด้วยครับ
เลี้ยวขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ คันนำของขบวน เก้าสี่เจ็ด นะฮะ คันท้ายนะครับ บชส สามสองเจ็ด นะฮะ โหรถนอนแอร์พ่วงมารัวมากนะครับของ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เราต้องมารอลุ้น สามสิบเจ็ด นะฮะ จะได้หัวอะไรทำขบวนในวันนี้นะครับ อ่าถอดไปตู้หนึ่งแล้วนะฮะ จอดรอเวลาออกนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ในวันนี้ เราไปดูหน้าหัวรถจักรของ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กันหน่อยนะฮะ ไปครับ